โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพามากินร้านอาหารตามสั่งนะครับเจ๊อ้อย กุ้ง ปลาหมึกอะไรเงี้ยครับสดๆแล้วก็ตัวแบบตัวแบบใหญ่ๆหรือเป็นกุ้งแบบแม่น้ำนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูครับอยู่ซอย ตะคูบอน ยี่สิบเจ็ด แยกยี่สิบโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกันนะฮะ
น้อยถ้วยต้มยำมาสองใบ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ ในร้านแล้ว อาจจะ เสียงเบาหน่อยเพราะว่าตอนนี้มาเวลา คนคนเต็มร้านเลย นะครับแล้วก็ น่าจะยุ่งยุ่งมาตอนเย็นมาเพียวไทม์เขานะก็ ตอนนี้ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูมีประมาณโต๊ะ ของลุงนั่ง ของลุงนั่ง เด่นใส่กะเพรา นะครับ
กะเพราหมู
ก็
อันนี้คืออะไรคะน้ากรอบไข่ดาวไม่สุก
ประมาณแล้วนะครับ โต๊ะ โต๊ะเรานะ
คะน้ากรอบขอข้าว
เดี๋ยว รออาหารนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรออาหารแล้วก็ เดี๋ยวจะบอกรสชาติกันว่า มีอะไรเด็ดบ้างนะ เดี๋ยวอาจจะเวลากินอาจจะ ไม่เห็นเพราะว่าร้านแคบหน่อยแล้วก็อาจจะมาเวลาเพียวไทม์เขานะครับเดี๋ยวรอดู โอเคครับได้แล้วนะอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าคนอาจจะเยอะแล้วก็เขาก็จะเป็นร้านเล็กๆนะฮะ ผมสั่งกะเพรารวมนะครับกะเพรารวม นะครับทะเลมีหมูด้วยปลาหมึกกุ้งหมูนะครับอันนี้เป็น กะเพรากุ้ง นะครับ กุ้ง ชิ้นได้อยู่แล้วก็จะเป็นแต่กุ้งกระเทียมเป็นกับข้าวนะครับ แล้วก็กับผัดไทยกุ้ง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออะไรต้มยำน้ำข้นอ่ะเดี๋ยวมาลองกะเพราก่อนเลย ลองกะเพรารวมหมดเลยตอนเดิน ได้ได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าคนเขาค่อนข้างที่จะเข้ามาเสียงดังหน่อยนะ อ่ะเราได้หมูไปด้วยหมูไปด้วยปลาหมึกไปด้วย อ่ะนี่ อ่ะเต็มเต็มเลย
เส้นมาไทย ไฟนึงก็นึงเดี๋ยวนี้ มันยาวอยู่ เอาเส้นผัดไทยก็โต๊ะอย่ามอน
เค็มหวาน
อยู่ในถัง
หวานหน่อย
เร็วรออยู่
สำหรับผมนะ นี่ดู ครับพริกน้ำปลาเขาใส่ ให้แบบรวมๆแบบนี้นะ อ่า พริกน้ำปลาหน่อย นี่ ต้องพริกพริกตุ้มๆนะครับ พริกตุ้มๆ
หม้อใหญ่มีไหม
หม้อใหญ่
ข้าวเครื่องเขาไม่แข็งนะครับข้าวเขาเป็นข้าวแบบ แต่ละข้าวหอมนะ อืม ดีเลยเค็มหน่อยดี เค็มหน่อยดีเลย อ่ะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวขอลองกะเพรากุ้งครับ เดี๋ยวขอลองกะเพรากุ้ง นี่เดี๋ยวมีนะ กะเพรากุ้ง กุ้งสามตัวนะ อ่ะนะให้ เห็นเขาบอกว่ากุ้งมันด้วยเดี๋ยวทำให้ดู มีบ้าไม่รู้ ทำยากครับ เนี่ย นี่ไหมนี่ครับมันกุ้งเนี่ย มีออกมานิดนึงครับ เนี่ย
ขอต้มยำก่อนนะปรุงต้มยำให้พี่เขาก่อนนานแล้ว
เดี๋ยวขอชิมมันกุ้งอ่ะ กุ้งนะครับ จะแกะมาให้เรียบร้อย นะครับแกะมาให้เรียบร้อย ดูเครื่องเข้าโหเหมือนที่ผมบอกครับเนี่ยครับเห็นจะมีพริกแดงพริกเขียวนะ น่าจะเหมือนพวกหัวหินอะไรเงี้ย กะเพราทะเล เครื่องได้อยู่นะ ข้าวนุ่มเลย ลองคำโตๆ กุ้งเขาน่าจะเป็นรวน รวนหวานหวานมามันเลยไม่เผ็ด ครับ อืม หวานหวานนะ นะครับ เขาน่า น่าจะเป็นรวนมาอ่ะเดี๋ยวเรารอ ลองนี่เลยกุ้งกระเทียม เนี่ยกุ้งกระเทียมของ ป้าเอาตัวนี้ดีกว่า เห็นปอกมาเรียบร้อยหน่อย ปอกข้าวในนี้เลยนะ โห อ่ะเดี๋ยวผมให้ครับ อ่ะครับนี่ จะเป็นไฮไลท์ของเขาเหมือนกันครับต้มยำกุ้ง นะครับ มาสองคนเต็มเต็มโต๊ะอีกแล้ว นะครับ ต้มยำกุ้งนะ อ่ะน่ากินมากน่ากิน ชามใหญ่ดีอ่ะ เดี๋ยวรอ ไอ้นี่นะกุ้งกระเทียม นี่เขามีกากากระเทียมด้วยนะแต่ผมมองว่าถ้า ทางหวานๆนี่น่าจะเสร็จเจเขานะ เจเขาน่าจะทำกุ้งกระเทียมอร่อย
เอ่อหนูดูพ่วงนี้
อ่ะลองกับข้าวนิดนึงก่อน
รวมหนึ่งแล้วไง หมูหนึ่งรวมหนึ่งแล้วไง
เจ๊เขาทำเพราะกระเทียมอร่อย
หนูเจ๊ขอไข่หม้อ ได้
ดีว่ะกระเทียมดีว่ะหวานหวานดีว่ะเลยดีว่ะ เนี่ย เครื่องของนี้หวานหวานดีว่ะ อืมดีว่ะ มาสั่งได้กุ้งกระเทียมลองราดข้าวดู นะอ่ะ นี่ครับ
ทุกคนขาดอะไรหรือเปล่า ดูให้ด้วยนะ
กุ้งครับ กุ้งสี่ตัว กุ้งอย่างนี้นะเห็นนะ โอ้ กุ้งแม่น้ำนะแล้วก็เห็ด
อ๋อนั่นยังไม่ถึงมันจะครบยังยังรอแป๊บนึง เขาเข้ามา
หวานหวานเปรี้ยวๆฮะ ได้เลย หอมหอม หอมมันกุ้งนะ หอมมันกุ้ง ใครอยากอยากเผ็ดผมว่านี่นี่เห็นเห็นก็มีพริกลองดูได้ ลองดูได้อ่ะ ไฮไลท์เขาครับ ก็นี่ครับจริงอ่ะจริงๆที่นี่เขาก็จะเด่นกุ้งนะ อ่ะเดี๋ยวลองไฮไลท์เขาผัดไทย ผัดไทยกุ้งสด กุ้งมันหนึ่งตัวแล้ว แล้วก็ผัดมา มาดูว่าเจก็ผัดทิ้งไว้ไหมฟองเนี้ย
บอกเขาว่าใส่แล้วเออนั่นแหละ
เอามาครับ
หมูกรอบกับไอ้
ลองผัดไทยดูครับ
เออผัดไทยไม่ผัดอ่ะเอาออกไปเลยแล้วข้างบนอะไร ข้างบนอ่ะต้มยำรวม ยำทอด พี่ทำไมไม่บอกวะ ต้มยำได้ทีเดียวเลย
ความหวานปกตินะครับโอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้พวกเรากินก่อน
บอกแล้วว่า
เดี๋ยวมาบอกให้ฟัง ว่าอะไรบ้างโอเคครับ
พ่วงมันจะไป
เขาไม่ต้องปรุงไหม
ขอรับผู้ส่ง
ปรุงกระเทียมมันดี เนี่ยที่ผมชอบนะ กุ้งกระเทียมกุ้งเนี่ย
ขอน้ำแข็งสองแก้วค่ะ
อะไรนะ
ก็ชอบเกลือเลย อร่อยมากก็กุ้งตัวใหญ่ ผมผมเนี่ย ปกติผมนะไม่ทำหรอก
โอเคนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูผลงาน ครับ ซากกุ้ง
เอากุ้งในนั้นอ่ะแล้วน้อยมันมีไหม
ซากกุ้ง
ที่ออกไปก่อน
เป็นผัดไทยนะ
ผัดไทยขี้เมา
นี่เป็น กุ้งกระเทียมที่ผมว่าแนะนำกุ้งกระเทียมอะไรที่เขาทำหวานๆนะ
ผัดขี้เมา
นี่กะเพรากุ้ง
เล็กนะ
นี่ ซากกุ้งเขานี้ เรียกว่าอะไร สั่งเป็นกุ้ง
ผัดไทยอะค่ะ
กุ้งดีกุ้งดีจริง
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขาดตกตกก็อะไรขออภัย
โอเคนะครับสรุปนะครับเจ๊อ้อย เจ๊อ้อยอาจจะเป็น ร้านแบบเล็กๆนะครับถ้าใครจะตามมาที่นั่งน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ถ้ามาเย็นๆรอหน่อยรอหน่อยนะครับเพราะว่า โต๊ะเตอะ คนเคินเขาน้อยหน่อยนะครับอ่ะสิ่งที่ผมชอบกุ้งเขาเลย กุ้งกับราคาเขาคุ้มคุ้มค่ามากเมื่อกี้เผากุ้งอะครับแล้วก็อะไรผัดไทยอ่ะหกสิบบาทเอง นะครับกุ้งสามตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรวมอย่างผมถ้าเป็นรวมอะไรกะเพรารวมอ่ะแปดสิบบาท แล้วนอกนั้นก็ร้อยร้อยที่เป็นกับข้าวนะครับ กุ้งดีเลยสดนะครับรสชาติผมชอบ ผักกุ้งกระเทียม ออกหวานนี่ก็ทำเด็ดเลย พวก กุ้งกระเทียมนะครับแต่เจ๊อ้อยผ่านมาเชิญได้เลยครับคูบอนรามอินทรานะครับ ราคาดี ผมมองว่าที่แกขายดีเพราะว่า ไม่มีร้านไหนที่ทำผักกุ้งแบบนี้ อะไรราคา หกสิบ บาท ราคาดีมากนะครับ เชิญชวนอุดหนุนแกได้ก็อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งที่บอกมาเย็นๆอดทนหน่อยนะครับอดทนหน่อย เพราะคนเยอะ โอเคครับบ๊ายบาย